มีนามว่าลำพึงเพคะ
ชื่อเพราะมาก
ตายสบายเว้ยตายสบายเว้ยมึง ตายน้องกูเป็นผัวเจ้าสบาย
เจ้าเอ๋ย งามนัก น่ารัก ยิ่ง ทุกทุกสิ่ง งามสม อารมณ์หมาย งามเสียจริง น้องเจ้า ช่างถูกใจ หวังจะได้ เชยชม เป็นคู่ครอง
เปลี่ยนเนื้อตลอด
ไม่ต้องอาย พี่ชายเจ้าไม่อยู่แล้ว
พี่นั่นแหละไม่ต้องอาย
โอ้ เจ้าดวงพวงพุ่ม ประทุม ทอง หวังประคองเชยชม สม ทวิน
บัวผุดดอก ออกช่อ รอภูมิริน เกิดโควิน ขึ้น ในสวง กลางด ดวงใจ
อยากจะเด็ด เอามาชม ให้สมรัก แต่ยากนัก จะเหนียวยุด ก็สุด ไหล
จะเด็ดกัน กลัวสถาน สะเทือนใบ
จะพาเจ้าไปเป็นพระชายาเทียบพระแท่น
พูด
หวังจะได้ เชยชม
แต่มึงสบายแล้วมึงเอ้ย
สมฤทัย
และแล้ว